สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตั้งแต่ตีหนึ่ง สามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับแจ้งข่าวดีครับ ธนาคารออมสินแจกเงินเด็กแรกเกิดคนละห้าร้อยบาท เฉพาะกลุ่มในคลิปนี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองขอรับภายในไม่เกิน สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ในวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด ธนาคารออมสินเตรียมที่จะมอบเงินทุนประเดิมให้เด็กรายละห้าร้อยบาท สำหรับเด็กที่เกิดในวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด ผู้ปกครองนะครับหรือว่าบิดามารดา สามารถแสดงตัวตนขอรับเงินได้ที่ธนาคารออมสิน ภายในไม่เกินวันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เฉพาะเด็กที่เกิดหนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เงื่อนไขบิดามารดาจะต้องมีสัญชาติไทยครับบิดามารดาเด็กนะครับและจะต้องมีหลักฐานดังต่อไปนี้ก็คือสูติบัตรฉบับจริงของเด็กก็คือใบเกิดฉบับจริงของเด็กนะครับนำไปแสดง บัตรประชาชนพ่อบัตรประชาชนแม่ของเด็กสำเนาทะเบียนบ้าน ของพ่อหรือของแม่ก็ได้นะครับ มาแสดงตัวตนที่ธนาคารออมสินภายในไม่เกินวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ หมายเลขโทรศัพท์ call center ของธนาคารออมสิน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ แล้วก็ สอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ ย้ำเฉพาะเด็กที่เกิดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ บิดามารดาก็ ติดต่อขอรับเงินได้ภายในไม่เกินสามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับ คนละห้าร้อยบาทครับจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับ